ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เอกบูรพาก็ มีเหรียญมโนนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ โดยเหรียญวัตถุไม่มงคลนะครับต้องเรียกว่าวัตถุไม่มงคลนะครับในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญของอาแปะโลงสีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ มีการทำเก๊ออกมา เยอะมากนะครับเนื่องจากเหรียญอาแปะรุ่นหนึ่งนะครับมี มูลค่าการเช่าหานะครับเป็นหลักแสนนะครับ ก็เลยมีการทำเหรียญ เก๊ถอดพิมพ์มา ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆนะครับมา รับชม เหรียญมโนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็น เหรียญของอาแปะลงสีนะครับนี่นะครับด้านหน้าเป็นอาแปะลงสีนะครับ ด้านหลังเป็นตาเซเว่นเลยนะครับ นี่นะครับเขียนว่าโชคดีทุกเวลา รวยเงินตาทุกนาทีนะครับ ที่ลึกทำบุญก่อตั้งเซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่งมกรา สองห้าสองหกนะครับนี่นะครับ ทำไมเหรียญนี้ถึงเป็นเหรียญมโนขึ้นมานะครับเนื่องจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก่อตั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับในประเทศไทยที่แรกตั้งที่ซอยพัดพงนะครับ นี่ครับและเหรียญนี้มาแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เป็นการมโน อดีตขึ้นมานะครับแล้วก็มาทำเหรียญนะครับโดยการนำเหรียญของอาแปะลงสีรุ่นหนึ่งนะครับไปทำการถอดพิมพ์นะครับแล้วก็ แกะบล็อก ด้านหลังขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าจะสังเกตได้ว่า ตัวหนังสือนะครับคมเป็นแท่งเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ประวัติการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ไม่มีนะครับ อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาขายในตลาดพระเครื่องเลยนะครับในวัตถุ วัตถุเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการต่อโค้ด ซี พี ไว้ด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกและเหรียญตลกอีกหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับในวงการพระเครื่องนะครับที่มี การทำ ลอกเลียนแบบนะครับแล้วก็มโนอุปโลกกันขึ้นมานะครับบนวงการพระเครื่องนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็ผมก็ขอยืมเขามานะครับเป็น เหรียญอุปโลกอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็เลย คิดว่า นำมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้ความรู้แก่พี่ๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็ถือว่าทำมาสวยงามนะครับนี่ครับแกะบล็อกใหม่มานะครับ มีความคมนะครับ แต่เนื่องจากเป็นเหรียญที่ วัตถุประสงค์การสร้างไม่มีนะครับนี่ครับเป็นเหรียญที่เจตนาไม่ดีนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำ ลอกเลียนแบบแล้วก็มโนอุปโลกกันขึ้นมานะครับในวงการพระเครื่องก็ไม่มีการยอมรับเหรียญนี้แต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆพบเจอนะครับ ก็หลีกหนีให้ไกลนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ หรือถ้าจะชอบในความส่วนตัวนะครับ ก็สามารถซื้อมาได้ครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่วงการพระเครื่องก็ไม่ยอมรับนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเรียกว่าเหรียญอุปโลกนะครับ ขึ้นมานะครับ ส่วนในรายการต่อไปนะครับ เหรียญนี้ต้องยอมรับว่าผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้ครับ ก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เขียนว่ารุ่นกันภัยนะครับ อายุครบแปดรอบหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ สายตรงของหลวงพ่อทองดำนะครับ ก็ได้ไปสืบค้นหาประวัติการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ ปรากฏว่าไม่พบเจอประวัติการจัดสร้างรุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของหลวงพ่อทองดำนะครับ แล้วก็พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็มีการนำออกมาจำหน่ายในตลาดพระเครื่องนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ก็มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลุดมาขายในตลาดพระนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่เคยมีประวัติการจัดสร้างในเหรียญรุ่นนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ในเหรียญนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบประวัติมาตอนแรกนะครับ เราดูแล้วนะครับว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ เนื่องจากเป็นการปั๊มออกมานะครับ ไม่ได้มีการถอดพิมพ์นะครับ ไม่มีรอยถอดพิมพ์ของพระเก๊เลยนะครับ มีการต่อโค้ดอย่างดีนะครับ แล้วก็คมชัดทุกรายละเอียดนะครับ แต่ปรากฏว่าเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีการมโนขึ้นมานะครับ คือมีการทำใหม่ขึ้นมาเพื่อขายนะครับ โดยที่เราก็ไม่ทราบเจตนาของผู้จัดสร้างขึ้นมาจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ว่ามีเจตนาอย่างไรนะครับ ที่มโนเหรียญขึ้นมาจำหน่ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วงการ แล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองดำนะครับ ไม่ยอมรับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากหาข้อมูลการจัดสร้างหรือประวัติไม่มีนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมโดนมาแล้วนะครับ ก็คงจะเก็บเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นพระที่ไม่มีพิธีปลุกเสกนะครับ แล้วก็ประวัติการจัดสร้างก็ยังไม่มีนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ วงการไม่ยอมรับนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับ ที่เป็นเหรียญมโนนะครับ นี่ครับ มันมีอยู่จริงนะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้มีแค่ส่วนที่สวยหรูอย่างเดียวนะครับ นอกจากเราจะโดนพระเก๊แล้วนะครับ เราก็ยังโดนพระที่เป็นเหรียญมโนที่มีผู้ไม่หวังดีนะครับทำขึ้นมาเพื่อจำหน่ายขาย บนความศรัทธาของเรานะครับ นี่นะครับก็ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ ที่ชื่นชอบพระเครื่องนะครับ โปรดศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะบูชาในเหรียญรุ่นใดนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ ก็ ให้ศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ นี่นะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีนะครับ ในเหรียญ เก๊หรือเหรียญมโนแบบนี้นะครับ ครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดติดตามช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับ ในครั้งหน้านะครับ ผมจะนำวัตถุมงคลรุ่นใดมา ให้พี่ๆได้รับชมกัน ก็ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ